พระกริ่งมหายันต์วัดสุทัศน์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นอีกรุ่นที่มีสุดยอดมวลสารสำคัญ คือชนวนพระกริ่งสายวัดสุทัศน์ ที่ถูกเก็บรวบรวมโดยท่านเจ้าคุณศรีประหยัด ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ซึ่งน้ำหนักรวมได้ถึง ห้าสิบเก้า กิโลกรัม ครั้นเมื่อท่านเจ้าคุณศรีประหยัดได้ถึงแก่มรณภาพลง ท่านเจ้าคุณถนอมซึ่งเป็นศิษย์ที่ใกล้ชิดที่สุด จึงมีความคิดที่จะจัดสร้างวัตถุมงคลที่มีความเข้มขลังเป็นพิเศษ เพื่อเป็นการระลึกถึงและบูชาพระคุณครูผู้ประสาทวิชาให้ โดยใช้ชนวนมวลสารเก่าดังกล่าว มารวมกับชนวนพระกริ่งเก่ารุ่นอื่นๆ รวมถึงแผ่นยันที่เหล่าพระเกจิอาจารย์ต่างเมตตาลงอักขระ แล้วนำมามอบให้ในพิธีเททอง การจัดพุทธาภิเษกในครั้งนี้ก็ได้จัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่มโหฬาร มีเกจิอาจารย์ชื่อดังร่วมในพิธีหลายท่าน เช่น หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อสุด วัดกาหลง หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง หลวงพ่อนาย วัดบ้านแจ้ง เป็นต้น จากประวัติการสร้างข้างต้น พระกริ่งรุ่นนี้จึงถือเป็นวัตถุมงคลที่น่าบูชาเป็นอย่างยิ่ง หากสนใจพระรุ่นนี้สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ขีด อมูเลตช็อป ดอท คอม ทางเว็บของเรารับประกันพระแท้ด้วยมาตรฐานสูงสุดค่ะ หากท่านใดมีพระรุ่นนี้หรือพระรุ่นอื่นๆ ต้องการปล่อยให้เราเช่าบูชา สามารถส่งภาพพระของท่านมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท พี ขีด อมูเลต หรือคลิกลิงก์ที่ทางทีมงานได้ใส่ไว้ใต้วิดีโอนี้ค่ะ